ບໍ່ຮູ້ຈ້ະ.
ຢູ່ຮຽນຂະເໝນ.
ມາແຕ່ຂະເໝນເນາະ. ຜູ້ສາວຂະເໝນໂຕນີ້ເນາະ. ຄັບ ຄັບ ໂອເຄ. ໂຕເກົ່າກະ 256 ກິກ ແລ້ວກະໃຊ້ 10 ຊົ່ວໂມງເນາະ ຖ່າຍໃຫ້ໂກໂປຄືກັນເນາະ. ດຽວ ຄືກາແຟໂບລານທີ່ວ່າແຕ່ກ່ອນເນາະ ແຕ່ວ່າໃສ່ນ້ຳແຂງ 600 ບາດ ນີ້ກະ 600 ບາດ 600. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ມາພົບກັບບ່າວສຸກພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກບ່າວລາວ ສຸກສັນບ່າວລາວອີກ EP ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ບ່າວສຸກຢູ່ຕະຫຼາດຊ່ອງຈອມພີ່ນ້ອງ ເປັນຕະຫຼາດຊາຍແດນເນາະ ລາວກັບຂະເໝນນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ. ໃນ EP ນີ້ເນາະ ທີມງານຂອງເຮົາໄດ້ມາຮອດນີ້ ດຽວເຮົາມາເລາະເບິ່ງວ່າຕະຫຼາດຊ່ອງຈອມນີ້ເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃນຊ່ວງທີ່ວ່າລະດູນີ້ກະເປັນລະດູເກັບກ່ຽວພີ່ນ້ອງ ເກັບກ່ຽວ ເກັບກ່ຽວເຂົ້າຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ລະດູເກັບກ່ຽວ. ດຽວເຮົາມາເລາະເບິ່ງວ່າເປັນແນວໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບທີມງານຫຼາຍຄົນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ອ້າຍຕຽງຄຳ ບ່າວກອງໃສ ແລ້ວກະພີ່ຕ້ອມ ສາວຈອຍເນາະ. ມາເລາະເບິ່ງວ່າເປັນແນວໃດພີ່ນ້ອງ. ຂອງກິນຄືມາຫຼາກຫຼາຍແທ້. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ສະຫວັດດີ. ໂອ້ ມັນນີ້ບັກຫຼາຍໆພີ່ ທັງມັນທັງໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນໜ້າຈະເອົາມາແຕ່ກຳປູເຈຍນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ. ໄປ ດຽວເຮົາຂ້າມມາທາງນີ້ກ່ອນ. ຂ້າມບໍ່? ໄປ ຍ່າງຂ້າມໄປ ຂ້າມທາງກ່ອນ.
ເວົ້າດຽວນີ້ຄືກັບຫົວ ຫົວອີຫຍັງ.
ປ້າ ສິນຄ້າມັນຄືຫຼາຍແທ້ພີ່ນ້ອງ.
ບ່າວສຸກກໍເຄີຍມາແລ້ວເນາະ.
ເຄີຍມາແລ້ວຄັ້ງໜຶ່ງພີ່. ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍ.
ລິຂະສິດມັນຫຼາຍນະ.
ໂອ້ ລິຂະສິດຫຼາຍ.
ແກ້ວລະ 20 ເອົາບໍ່?
ກາແຟວ່ະ.
30.
ກາແຟວ່ະ.
ເອົາໂບລານເຢັນ.
ກາແຟເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິບໍ່ເມົາບໍ່?
7 ໂລ 100 ຄືຕົວນີ້ຢູ່ພຸ້ນເທົ່າໃດ? 5 ໂລ 100. ເອົາຢູ່ນີ້
ແຕ່ພີ່ນ້ອງ 700 ເຈັດເທົ່າຮ້ອຍ. ດຽວເຮົາຖາມມັນກ່ອນເນາະ ໜ້າຈະແມ່ນເຈັດລູກ 100 ບໍ່? ເຈັດລູກ 100 ບໍ່? ແມ່ນບໍ່ພີ່ຕັ້ມ? ຕົວນີ້ແມ່ນເຈັດລູກ 100 ບໍ່? 7 ໂລບໍ່? 7 ກິໂລ 7 ກິໂລ 100 ບາດພີ່ນ້ອງ. ຄິດວ່າເຈັດລູກ 100 ບໍ່ແມ່ນ 7 ກິໂລ 100 ພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງສັ່ງກາແຟ.
ได้
ข้ามมาทางนี้เราจะรู้สึกแบบ
อุ่นใจ แผงดอกไฟ
อุ่นใจเลยอุ่นใจ เงินสุขสันต์บ่จ่ายเมื่อกี้นี่
โบราณเย็น ลองมาโบราณเย็นนี่ นี่ของพี่ต๊อบ
มีอะไรเพิ่มคะ
มาพี่ เอาโบราณเย็นหนึ่งให้ผมนะครับ
โบราณเย็นด้วยกัน
จะเป็นอย่างป้าสอนมากไหม สอนมากไหม พี่ตั้มตัวนี้แม่นเราสามารถปั้นแบบนี้เลยแม่นบ่โอ
มันแมน้
กะคักมัน
35 บาท ก็มันแสบไว้35 บาท
ปั้นมากไม้บางอย่างบ่เราสร้างกันโบราณเย็นเลยเด้ คือกาแฟโบราณที่ว่าแต่ก่อนเนาะแต่ว่าใส่น้ำแข็ง
เอาอ่ะ
หมักตาล
นี่นะจะให้เบาสุกเนาะ
หมักตาลหมักพร้าว
มาจ่ายไปเลย60 บาทแล้วก็ทอนให้ บอเตรียมเอาดิ
อันไหน
คันสามจอกอ่ะคันมาสี่จอกอ่ะเพิ่มอีก20 บาทจะได้ครบทุกคน
อาจารย์
ของบ่เรา
บาท
ยังบ่
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
จ่ายสองแก้วใช่ไหมคะ
ค่อย
เดี๋ยว
ระเบิด
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ค่อยระเบิด 400,000 ค่อยระเบิด200,000 300,000ละ
สจอยจ่ายให้หรอวะ
ค่อยละ 100,000
แม่น
ยังวะ โอเค
นี่เด้สิจ่ายให้เลยทางเจ้าเลย
ยัง
บ่ทันได้เอาเลาะไปก่อนความหมายว่า อยากได้ห้อยให้ฉันแบบอันนั้นนะ
เป็นสามจอกเหรอพี่
10 โล
สามจอกมันบ่
410 โล
อะไรนะ
ทั้งหมดสามจอก
10 บาท
สามแก้วเหรอคะ
เอาของไพ่ทั้งหมด อันนี้จ่ายแล้ว
เออ
ก็พี่เจี๊ยบมาให้แค่สองแก้วนี้ใช่ไหม
โอเค
โอเคเหรอ
แค่สองแก้วโอ้
ก็จะเอาให้ทุก
ให้โบราณป่ะพี่
กาแฟโบราณค่ะลูกค้า
โอ้มันไม่หวานเกินไปเนาะ
ไม่
มันอร่อยนะ
ที่ว่าแม่ค้าจะทำให้ไม่หวาน
เออ
อยู่ที่แม่ค้าใส่ใจเยอะๆก็จะหวานขึ้นมาก
เราอยากให้ถูกใจลูกค้าเนาะ เราต้องรู้ว่าผู้ชายเนี่ยเขาต้องไม่ทานหวานค่ะ
ๆไม่หวาน
โอ้
ผู้ชายไม่ทานหวาน20ค่ะ จะบอกนะลูกค้าไม่ออก
20 บาทอันเงินเลี้ยวเด้เพิ่นเอาบ่
ลองดู
พี่อันมีแต่เงินเลี้ยวบ่
มีแต่เงินแลก
เงิน เขมร แลก
เจ๊ไม่ใช่เขมรนะคะเจ๊เป็นคนไทยจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวลองไปแลกคนที่เขาเป็นกัมพูชา
เออคนที่เป็นภาษาเขาจะเอาเนาะเอาไปใช้อยู่ฝั่งนั้น
นี่คือคอนเทนต์ คือคอนเทนต์
อ๋อพี่น้องหลังจากที่ว่าเราข้ามมา ชายแดนเนาะฝั่งไทยแล้วเพิ่นว่าเพราะว่าคน คำแม่หันคนเขมรเพิ่นก็จะเอาพี่น้อง
เป็นคนลาวแต่พกเงินเขมร มาทำคอนเทนต์
ใช่เหรอคะ
ครับผม
ใช่เหรอแกล้งไหมคะ
แกงไหมคะ
อ่ะอันนี้
ลองชิมดูกี่บาท
35 บาทค่ะ
รู้นั่นเลย
อร่อยแน่นอนค่ะ
ยังอีก 10 บาท
อร่อยมาก
ก็ให้จะซื้ออันนั้นดิ
เสียบหลอด
ซื้ออัน ไม่อย่างก็คาราบาวคาราบาวก็ประมาณแพงกว่านี้นิดนึงเนาะ
ของเขาค่ะ
ประมาณแพงกว่านี้นิดนึง
เสียบหลอด
ขอบคุณเด้อขอบคุณ
จากช่อง YouTube เตียงคำนากายครับผม เตียงคำนากาย ดูนะครับจะเห็น มิตรภาพไทยลาวคู่รักสองแผ่นดินระหว่างไทยลาวแล้วก็ธรรมชาติฝั่งลาวประมาณนี้ครับผม นี่คือช่องผมอาจารย์ตั้งเซ
<laughs> จ่าย
ของราคาที่ยังไม่จ่าย
คนอื่นจ่ายหมดแล้วให้
ของเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะเหลือแต่เจ้าของนั่นแหละค่ะ
เหลือแต่ผมเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ พี่อย่าจัดการให้เขาเขาจัดการตัวเขาเอง
ไม่เพราะว่าเขาเป็นเจ๊
เขาเป็นเจ๊
ครับ
คิดว่าเจ๊เอามาเพื่อจ่ายตังค์เหรอคะ
ครับผม
ไม่ได้เอามาเพื่อกินนะเพราะว่าเจ๊ไม่ซื้อเลย
ไม่
เอามาเพื่อจ่ายตังค์ค่ะ
จ่ายตังค์อย่างเดียวคนจ่ายตังค์นั่งอยู่ตรงนี้
พี่น้อง กาแฟ กาแฟอะไรกาแฟดั้งเดิมพี่น้องดูบริเวณนี้เนาะ คักๆพี่น้อง คนมันคือหลายพี่น้อง คนหลายขนาดเลย เบิ่ง โอ้มาอย่างมันเหลืองๆนี่ โอ้โหหมากอะไร กลับมาที่รถของเราแล้ว พี่ต้อมเป็นห้างอะไรอย่างพี่ต้อมดำๆนั่นนะ ห้างมันอย่าง
เขาไอ้ตะเกียงตะบอง
จุดเฮ็ดกระบอก
ไฟ ไอ้ที่หลอกไฟนะขีดไต้ไหม
ไตอะไรให้แมงมามันอย่างวะ
แมนก่อไฟนะแต่เห็นยาแล้วเขามา
กระบองกระบอง กระบอง เห็นแล้วผู้สาวเขมร ผู้สาวไทยเนาะ
แต่หัวหน้านะ
ใช่ทางดังนี้จ้ะ
เอาไปตอนไปอยู่นะ
มาเลย
ซื้อเมื่อเล่า
ไปสุรินทร์
ก็ ซื้อมาลาวแน่แล้วก็จะซื้อต้ม
ไป
เออ
คือ
ล้นแล้ว
พยงแต่เงิน ลาวแบบนี้ มันก็
โอ้ยบ่มีหม่องเก็บในกระเป๋าสาวจอย
บ่มีการเอารัดเอาเปรียบลูกค้า ลักษณะแบบนี้เนาะ ก็สิเฮ็ดให้มันเป็นระบบระเบียบขึ้น ก็ได้บทเรียนนำเพิ่นหลายเนาะ ไปซื้อน้ำปั่นกินก็ถือว่าได้บทเรียนหลายเลย
มีมากเลย
โอ้ย หมากม่วงนี่แหละ
บ่ฮู้ว่ามากแม่นหยังเนาะ
เห็ดเผาะ
เห็ดหวา โอ้ย บ่ฮู้ว่าเห็ด
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ เห็ดเนาะ
แม่นบ่ เห็ดเผาะ
อันนั้นหมากเคี้ยวมาพี่ อันนั้นหมากเคี้ยวบ่
เคี้ยว เคี้ยวหมาก
หมากเคี้ยวหมาก มีหมดเลยเนาะ ราคาก็เพียงแต่ 100 กว่าบาท หมากสุก 150 บาท
ถุงหนึ่งบ่
เออ เพิ่นเอาไปตอน เอาไปตอน พี่อิ๋วอะ
อ้าว ว่าไผก็บ่บอกว่ามีเงินอยู่นำจะได้แลกอยู่ชายแดน
เอา แล้วบอกแต่อยู่รถคุณเลยจ้ะ
บ่คิดว่าอย่างไร เฮาก็ยังอยู่อย่าง 5,000
เว้าอยู่เด้
แต่ว่าเอาไว้เป็นที่ระลึก อันนี้ยังหลายอยู่เนาะ ซาวสิเนาะ แม่นแสนสองแสนอยู่นะ
เออ ซาวมันก็ฮอดแล้วแสน ได้ 100 ปลายพุ้นแหละ เงินหมดแล้ว
อยู่นี่เพิ่นบ่เอาว่ะ เอากัน เปลี่ยนบ่ได้ว่ะ ได้ลองไปถามเจ๊เบิ่งดิ เจ๊ผู้เสื้อดำ เบิ่งสิไปถามให้เบิ่ง
ไปถามเบิ่งว่าหม่องใดเขารับแลกเงิน
แล้วพี่ไปถามมันแป๊บเดียว แล้วพี่อันถามเนี่ย อยู่นี่อันมีเงินเรียวน้อยหนึ่ง อันเพิ่นก็ เพิ่นได้แลกบ่
อะไรนะ
เรามาแต่กัมพูชานะ เราเหลือเงินอยู่ แล้วมีแลกเป็นเงินไทยได้ไหมครับ
หนูไม่รู้
ไม่รู้อะ โอ้ ไม่ใช่มาถามผู้เสื้อดำนี่ สวัสดีครับ สวัสดี เออ
ให้ไม่ได้
แต่งงานหรือยังครับ
ไม่เคยมา
<laughs> โอ้ เราบ่ฮู้จ้ะ
อยู่เรียนแม่น
เออ มาแต่ขแมรเนาะ เออ ผู้สาวขแมรตัวนี้เนาะ เออ ครับ ครับ โอเค เออ อาโกนได้ อาโกน อาโกน โอ้ สวยเนาะ ลูกสาวป่ะพี่
ลูกสาว ลูกสาว
โอ้ ลูกสาว แล้วพี่ว่าเราก็มาถามเลย พอดีทีมงานเรามาแต่กัมพูชา เราเหลือเงินเรียวน้อยหนึ่งนะ พี่ก็แลกเป็นเงินไทยได้ไหมครับ พี่แลกให้ไหม
อันนี้แลกไม่ได้ ก็พี่อยู่แต่นี่นะ
โอ้ ใช้แต่เงินบาทไทย
ใช้แต่เงินบาท อยู่นี่มันใช้แต่เงินบาทอย่างเดียว ถ้าไปเขมรก็ใช้ได้หลายเงิน ได้เงินบาท ดอลลาร์เขมรใช้ได้
โอ้ บาทกับดอลลาร์ จ้ะ แล้วเราจะไปเปลี่ยนเงินที่ไหนครับ
เปลี่ยนไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นคนกัมพูชา ไม่รู้
ครับ ครับ โอเค ขอบคุณหลายๆ พี่ก็เป็นคนกัมพูชาเนาะ
ใช่
เออ แต่มาค้าขายอยู่ไทย
จ้า ไทย เมืองไทย
มีสัญชาติไทยแล้วก็สัญชาติกัมพูชา
ใช่
<laughs> ໂອເຄ ຂອບຄຸນເດີ້ ຂອບຄຸນ. ເພິ່ນວ່າອັນຈັກປ່ຽນຢູ່ໃສ <laughs> ປ່ຽນຈະແມ່ນຢູ່ <coughs> ບໍ່ຮູ້ <laughs> ກະບໍ່ຮູ້ວ່າປ່ຽນຢູ່ໃສ. ໄປ ເຮົາຊິໄປໃສນີ້ ໄປ ໄປ. <coughs> ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາໄປກຽມເດີນທາງກັບສູ່ <coughs> ໂອ້ໂຫ ຕາຍ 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 ສະໝັກ. ພີ່ນ້ອງ ພີ່ກອງໃສກໍຍັງເງິນເນາະ ຍັງເງິນໜຽວ ເງິນອັນນັ້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າຖາມເພິ່ນເມື່ອກີ້ ເພິ່ນກໍວ່າ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າປ່ຽນຢູ່ໃສພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່າ
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ປ່ຽນທຸກທີ່ຄືອັນບ່ອນອື່ນເດີ ຊິບອກໃຫ້.
ພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່າໄດ້ເອົາໄປເປັນທີ່ລະລຶກເລີຍເນາະ.
ຝັ່ງໄທນີ້ແລກເງິນຄັບ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ບ່າວສຸກແລ້ວກໍທີມງານເນາະ ມາຮອດຫ້າງໂຣບິນສັນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຈະໄປແວ່ຫ້າງໂຣບິນສັນໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ນຳໂດຍທີມງານບ່າວຕ້ອມ ສາວຈອຍ ແລ້ວກໍພີ່ກອງຊາຍ ແລ້ວກໍພີ່ຕຽງຄຳເນາະ ທັງໝົດຫ້າຄົນພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ. ອ້າຍກອງໄຊເຄີຍມາຫ້າງໂຣບິນສັນແລ້ວບໍ່? ຍັງ.
ຄັ້ງແລກ.
ໂດຍ ບ່າວສຸກກະເຄີຍມາເທື່ອໜຶ່ງ ດຽວນີ້ກໍເປັນເທື່ອທີສອງເນາະ.
ບ່າວສຸກເປັນຜູ້ພາໄປ.
ພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ກຳລັງຕິດໄຟແດງ ກຳລັງຕິດໄຟແດງຢູ່ ແຕ່ລະຄົນກໍກຳລັງຕັດຄລິບກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັດຄລິບກັນ.
ດຽວບ່າວສຸກຊິພາໄປເດີ ຕັດຄລິບ ບ່າວກອງໄຊເດີ.
ຕັດຄລິບມາແຕ່ກຳປູເຈຍເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຂຶ້ນລິບບໍ່? ຫຼືຂຶ້ນຂັ້ນໄດເລື່ອນບໍ່?
ມາແຕ່ປະເທດກຳປູເຈຍເນາະ ແຕ່ລະຄົນກໍກຳລັງຕັດຄລິບຕ່າງໆເລີຍ. ແລ້ວ ໃຫຍ່ໂຕມະໂຫລານອີ່ຫຼີເນາະ ຢູ່ສຸລິນເນາະ ຈັງຫວັດສຸລິນ. ຖ້າວ່າບ້ານເຮົາກໍຄືແຂວງນັ້ນເອງ ແຂວງ ເທດສະບານແຂວງ. ດຽວບ່າວສຸກຈະໄປຫາຊື້
ໂຣບິນສັນ
ເມມໂມຣີກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບ່າວສຸກເຮັດເມມໂມຣີຕົກຢູ່ກາງທະເລສາບ.
ຊິຢືມເທົ່າໃດ?
ກຳປູເຈຍ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຈອດລົດແລ້ວ ຈອດລົດ ມາໄປຫ້າງໂຣບິນສັນ. ຈອມໂຣບິນສັນຂອງຕ່າງປະເທດບໍ່ ຂອງໄທບໍ່?
ຂອງຕ່າງປະເທດ.
ເອົາລອງເບິ່ງເນາະ ໜ້າຈະແມ່ນຂອງຕ່າງປະເທດ. ໄປພີ່ນ້ອງ ລົງມາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປຫາຊື້ເມມໂມຣີກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ບ່າວສຸກຫັ້ນຖ່າຍຄລິບວິດີໂອມາແຕ່ລາວພີ່ນ້ອງ 256 ກິກເນາະ ກະ 3 ມື້ 3 ຄືນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ 10 ຊົ່ວໂມງ ສຸດທ້າຍເຮັດຕົກກາງທະເລສາບພີ່ນ້ອງ ຫາຍເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ມັນຕົກແລ້ວກະໄປຫາຊື້ໃໝ່ ແຕ່ເສຍດາຍວິດີໂອເນາະ ຖ່າຍມາແຕ່ລາວ ຕັ້ງແຕ່ລາວເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແຕ່ລາວແລ້ວກະມາໄທ ຂ້າມໄປກຳປູຊາ ກຳປູເຈຍພີ່ນ້ອງ. ສຸດທ້າຍເຮັດຕົກກາງທະເລສາບເລີຍພີ່ນ້ອງ ທະເລສາບນ້ຳຈືດນີ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເພິ່ນວ່າໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນອາຊຽນພີ່ນ້ອງ ກະໃຫຍ່ແທ້ໆພີ່ນ້ອງ ສຸດລູກຫູລູກຕາເລີຍເນາະ ທະເລສາບຕົວນັ້ນ. ກະດຽວທີມງານເຮົາ ໄປໃສລະ ກຳລັງມາພີ່ນ້ອງ ກຳລັງມາ ທີມງານຂອງເຮົາກຳລັງຈະມາເນາະ. ດຽວຄລິບວິດີໂອນີ້ ດຽວໄປເລາະຊື້ເມມໂມຣີກັບທີມງານພີ່ນ້ອງ ສາວລາວບ່າວໄທກັນພີ່ນ້ອງ ໄປເລາະກັນ. ສະອອນພີ່ນ້ອງ ສະອອນລົດຢູ່ໄທ ສະອອນເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ ບ້ານຊ່ອງ ທຸກຢ່າງ ທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ແບບມັນທັນສະໄໝເນາະ ລົດກໍມີຫຼາຍໆຍີ່ຫໍ້ ທັນສະໄໝ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງນີ້ ຕຶກລາງ ບ້ານແມ່ນຫຍັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຕຶກຫ້າງແມ່ນຫຍັງກໍໃຫຍ່ໆພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍໂອກາດດີເນາະ ໂອກາດດີ ບ່າວສຸກກໍໄດ້ມາໄທອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ເປັນຄັ້ງທີ 2 ເນາະ ບ່າວສຸກມາສຸລິນນີ້ເປັນຄັ້ງທີ 2 ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄັ້ງທີ 2 ແລ້ວ ຄັ້ງທີ 2 ຄັ້ງທີ 3 ປະມານຄັ້ງທີ 2 ຄັ້ງທີ 3 ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວຈັ່ງໃດກະໄປພົບກັນຢູ່ທາງເທິງໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ທາງເທິງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພົບກັນຢູ່ທາງເທິງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າເພິ່ນໜ້າຈະບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຮູບ ດຽວເຮົາຈະໄປຖ່າຍຮູບຢູ່ຊັ້ນ 2 ກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຫັນປ້າຍຢູ່ວ່າ ໄມ່ໃຫ້ຖ່າຍຮູບທາງໃນພີ່ນ້ອງ ຂ້າງໃນນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ດຽວລໍຖ້າທີມງານກ່ອນ ລໍຖ້າທີມງານກ່ອນ ທີມງານຍັງມາໄມ່ເຖິງ. ດອກໄມ້ນີ້ຈະບໍ່ຮູ້ວ່າດອກໄມ້ຫຍັງ ມັນຄືສວຍງາມພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ນນ້ອຍໆກໍມີດອກນະພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນນ້ອຍໆກໍມີດອກ. คุณพี่ อันนี้ต้นอะไรครับ
ดอกเข็มค่ะ
ดอกเข็มเนาะ โอ้ มันเตี้ยๆ แบบนี้มันมีดอกมาเลยเนาะ เตี้ยๆ แบบนี้ก็ขึ้นดอกเนาะ ค่ะ ปกติมันสูงไหม ต้นเข็มนี่สูงๆ ไหม ให้เราเตี้ยๆ แบบนี้
ค่ะ มันสูงอยู่แล้วค่ะ
โอ้ ตัดให้มันสวย ครับ ครับ ขอบคุณ
ตัดให้มันเท่ากัน ให้มันดูดี
ไม่ดูดี ເພິ່ນວ່າຕົ້ນເຂັມນີ້ເນາະ ເພິ່ນເຂົາເຈົ້າຕັດເອົາວ່າຊັ້ນ ຕົ້ນຕານ.
พี่น้องทีมงาน สาวจอยสาวลาวเฮา สาวจอยมาห้าง
พาไป
สาวจอยมาห้างโรบินสันจะเทื่อแล้ว สามลายเทื่ออะไรเนาะพี่อยู่ใส่ โอ้น่าจะแม่นน่าจะแม่น แม่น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  ตัวนี้ก็เราเคยใช้อยู่เนาะแต่ว่าคันตัวดำๆมัน
ดำแดง
ดำแดงแต่ว่าคันบ่มีกะทางธรรมดาก็ได้แต่ว่าอยากได้ตัวที่ว่ามันดีๆแน่3,000
แล้ว 1,000 1,000 กิก 1,000 กิก 3,500
3,000 ปลายบาท
1,000 กิก
โอ้ my god 256 720
นี่ 1,400 1,400
500
500
1,400มันทนอยู่บ่พี่เนาะ
700โอ้ยเอา256กับพอแห้งแล้วสู้
เนาะมันมี2แมมเลยเนาะ
256กับคะแนนเจ้าอย่าดองคลิปหลาย ตัวนี้
คือตัวเฮาใส่
ตัวนี้เท่าไหร่
1,300เพิ่นคือตัวเฮาใส่เลยพี่เนาะ
แมน256ซ้ำตัวน้องไซส์นั่นแหละตัวนี้คือกัน
1,300คือกันมีอันนี้พร้อมเนาะ
แมนซันดิ
ตัวนี้บ่พี่เฮาเคยใส่มาแล้วเนาะมันเสถียรอยู่เนาะ
ตัวนี้ตัวบนเพิ่นเฮ็ดตกอันนี้คือกัน
ตัวนี้คือกันเลยพี่
256 1,350
1,300ก็เป็นจะเอาอยู่แต่ว่าต่ำลงมาอย่าเอาเถอะอย่าพอตัวนี้แดงๆนี่คอยถือมาแล้วแล้วนี่
บ่มันบ่อยากอันนั้นปานใดนะ
พี่เอาตัวนี้เลย
ตัวแบบนี้เลย
เพราะก็เป็นเราเคยใส่แล้วมันดีอยู่มันเสถียรมันคักอยู่
แล้วบอก
พี่ เอาตัวนี้ให้แน่มีส่วนลดบ่
เดี๋ยวดิฉันเช็คให้
เดี๋ยวเช็คให้ก่อนเนาะโอเค ถ้าเราเอาตัวอื่นมันก็ราคาถูกกว่านี้นะ700ปลายเนาะ
100 กิกเท่าไหร่100 กิก 500
1,000 กิกนี่บ่ต้อง
เช็คให้แป๊บนึง
ครับ
แม่นบอก1 เทราไบต์
ค่ะนั่น1 เทราไบต์คือ 1,000 กิก
1,000 กิกเนาะ
100
ร้อยพี่น้องเดี๋ยวบอสุกเอาตัวเคยใช้เนาะพันกว่าบาท1,000 กว่าบาท
1,350 บาท
ไม่มีส่วนลดเนาะ
ไม่มีโปรไหมช่วงนี้
หรือว่ายังมี
ไม่มีโปรเลย
มีเอาเลยพี่
ค่ะมีแต่ใช้คะแนนหรือวันการ์ด
ไม่มี
ไม่มีครับ
รอบนั้นซื้อโกโปรก็ไม่ได้เก็บแต้มหรือเก็บให้ใคร
น่าจะผมมั้ง ตอนมาซื้อโกโปรตัวนี้
จ้ะ ตัวนี้ ลองบอกเบอร์โทรเนาะ
โดย
ດຽວໃຫ້ລາວ ເອົາເບີໂທ. ແລະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເມມໂມຣີຂອງບ່າວສຸກ 1,350 ບາດ 256 ກິກ ສ່ຳໂຕເກົ່າເນາະ ໂຕເກົ່າກະ 256 ກິກ ແລ້ວກະໃຊ້ 10 ຊົ່ວໂມງເນາະ ມາຖ່າຍໃຫ້ໂກໂປຣຄືກັນເນາະ. ດຽວເອົາໂຕເຄີຍໃຊ້ມາເລີຍເນາະ. ຮ້ອຍ ຂອບຄຸນຄັບ.
เสียถ่ายเมื่อฮอดถึงลาวแล้วก็ทำหล่นอีก มาซื้อใหม่ ไม่แพงหรอก
ໃຊ້ໂຕເກົ່າເນາະ ໂຕທີ່ບ່າວສຸກເຄີຍໃຊ້. ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາ ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກຊື້ແມມແລ້ວກະມາ ບ່າວສຸກກະເລືອກເກີບໄດ້ອີກສອງຄູ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ສອງຄູ່ແບບນີ້ເລີຍ.
ໂອ້ ຊື້ເກີບເພິ່ນວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນວ່າຊື້ເກີບສອງຄູ່ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໄດ້ຈ່າຍເງິນສັກບາດ.
ຢືມເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກັບໄປແລ້ວຄ່ອຍໂອນໃຫ້ເນາະ.
ກັບກ່ອນຄ່ອຍໂອນ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວສອງຄູ່ ໄປ ເອົາໄປເດີ ຂອບຄຸນຄັບ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ ບອກໃສ່ບໍ່ຍັງຢູ່ນີ້ບໍ່ ອາບນ້ຳກໍແຊບທີ່ນີ້ໃສ່ໃຫ້ບໍ່
ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອາຫານແບບນີ້ເນາະ ອາຫານແບບຂະໜົມແບບໄທພີ່ນ້ອງ ຂະໜົມແບບໄທເລີຍ. ຂະໜົມແບບໄທເລີຍ. ບ່າວຕ້ອມສາວຈອຍຢູ່ໃສນີ້? ບ່າວຕ້ອມສາວຈອຍ 2,000 ກວ່າກັບເກືອບໆ 3,000 ໂອ້ ແພງຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ ອອກມາແລ້ວມື
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອອກມາແລ້ວ ເຮົາກະ ບ່າວສຸກກະໄດ້ເມມໂມຣີໃສ່ກ້ອງໂກໂປຣໜຶ່ງ ແລ້ວກະເກີບສອງຄູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເກີບນີ້ສວຍໆ ສວຍໆເລີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ສາວຈອຍ. ພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວສຸກຈະເອົາເກີບພີ່ນ້ອງ ເກີບ ให้ดูก่อนพี่น้องเด้ ตัวนี้คู่หนึ่ง 600 บาทพี่น้องเด้ ก็โอเคอยู่พี่น้อง 600 บาท แล้วก็อีกคู่หนึ่งพี่น้อง คู่นี้ก็ 600 บาท 690 บาทเนาะ เพิ่นลดให้ 90 บาทพี่น้องเด้ ตัวนี้ก็คู่ที่สองพี่น้อง อันนี้ก็ 1,200 นะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ประมาณนี้เด้ สำหรับ EP ที่ว่าเข้ามาห้างโรบินสันพี่น้องเนาะ บ่าวสุกก็ขอจบคลิปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามคลิปของบ่าวสุกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสุกก็เป็นช่องน้องใหม่พี่น้อง จั่งใดก็ฝากติชมเข้ามาหลายๆ เลยพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้บ่าวสุกไปก่อนพี่น้อง สบายดี